คลิปนี้ทำจากนักศึกษากลุ่มสาขาวิชาการตลาด UTCC สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ Solver ที่เป็นหนึ่งใน Add-in ของ Excel ที่จะมาช่วยในการแก้ปัญหา Optimization Optimization นะคะก็คือเราสามารถใช้ในการแก้ไขปัญหาการจัดซื้อ หรือว่าการจัดหาอุปกรณ์ต่างๆ เข้าบริษัทนะคะ หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับการวางแผนการผลิตค่ะ โดยคำนึงว่าเราจะใช้ต้นทุนที่น้อยที่สุด หรือว่าเวลาที่น้อยที่สุดค่ะ เราจะยกตัวอย่างมา 2 ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ เราจะหาจำนวนวัตถุดิบที่ซื้อกับซัพพลายเออร์แต่ละเจ้านะคะ ที่จะทำให้เราใช้ต้นทุนที่ต่ำที่สุด โดยต้องซื้อจากซัพพลายเออร์ 2 และซัพพลายเออร์ 3 เจ้าละ 15 ชิ้นค่ะ และจำนวนของวัตถุดิบทั้งหมดที่ต้องซื้อนะคะ อยู่ที่ 500 ชิ้นค่ะ ค่ะ เราก็จะตั้งจำนวนวัตถุดิบจากซัพพลายเออร์ 1 ซัพพลายเออร์ 2 และซัพพลายเออร์ 3 นะคะ แล้วเราก็จะหาจำนวนทั้งหมดโดยการใช้ sum ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะต้องหาต้นทุนนะคะ ต้นทุนนะคะมาจากการคูณระหว่างจำนวนของวัตถุดิบ คูณกับราคาวัตถุดิบแต่ละชิ้นค่ะ เราจะเอาราคาวัตถุดิบของซัพพลายเออร์ 1 นะคะ คูณจำนวนวัตถุดิบจากซัพพลายเออร์ 1 ค่ะ แล้วนำไปบวกราคาวัตถุดิบของซัพพลายเออร์ 2 คูณกับจำนวนวัตถุดิบจากซัพพลายเออร์ 2 ค่ะ และบวกกับราคาของซัพพลายเออร์ 3 นะคะ คูณกับจำนวนวัตถุดิบของซัพพลายเออร์ 3 ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะได้เป็นต้นทุนทั้งหมดออกมาค่ะ พอเราได้ต้นทุนทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะ เราก็อยากรู้ใช่ไหมคะว่าต้นทุนที่ต่ำที่สุดเป็นเท่าไหร่ เราจะใช้เครื่องมือ Solver นะคะ ที่อยู่ตรง Data นะคะ จะอยู่ขวามือค่ะ ใครนะคะที่ยังไม่เคยใช้เครื่องมือนี้นะคะ หรือว่ายังไม่ได้ add in เครื่องมือนี้เข้ามาใน Excel นะคะ ไปที่ไฟล์ค่ะ กด Option ค่ะ เลือกที่ Add in ค่ะ ค่ะ หากยังไม่ได้ Add in Solver เข้ามานะคะ จะอยู่ข้างล่างนะคะ จะชื่อว่า Solver Add in ค่ะ หลังจากนั้นเราก็กด แล้วก็กดไปที่ Go ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาให้ติ๊กถูกนะคะ เราจะติ๊กถูกที่ Solver Add in อย่างเดียวก็ได้ หรือว่าเราจะติ๊กถูกทั้งหมดก็ได้นะคะ แต่เราจะติ๊กถูกแค่อันเดียวแล้วก็กดโอเคไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ Solver ก็จะขึ้นมาอยู่ที่ตรง Data นะคะ ทางขวามือค่ะ ค่ะ เราก็จะกดใช้เครื่องมือ Solver เลยนะคะ ค่ะ เราจะ set objective นะคะ จุดประสงค์ของเราก็คืออยากรู้ต้นทุนที่ต่ำที่สุดนะคะ ค่ะ เราก็จะต้อง set objective ที่เซลล์ B12 ค่ะ แล้วเรานะคะก็จะเซตให้มันมีค่าน้อยที่สุดนะคะ โดยการเลือก min ค่ะ ค่ะ ส่วน changing variable cell นะคะ ก็หมายถึงเราจะเปลี่ยนแปลงตัวแปรอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ก็คือเซลล์ที่ A6 ถึง A8 ค่ะ ค่ะ เป็นเซลล์ที่หมายถึงจำนวนวัตถุดิบจากซัพพลายเออร์1 2 และ 3 ค่ะ ต่อไปนะคะเป็น subject to the constraint นะคะ คือเรามีข้อจำกัดอะไรบ้างค่ะ ค่ะ จากโจทย์นะคะ เรากำหนดว่าต้องซื้อซัพพลายเออร์2และซัพพลายเออร์3นะคะจำนวน 15 ชิ้นนะคะ เราก็จะกดไปที่เซลล์ A7 นะคะ ค่ะ เลือกเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ 15 นะคะ เพราะว่าเราต้องซื้ออย่างต่ำ 15 ชิ้นนะคะ ต้องมากกว่าหรือเท่ากับเท่านั้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็พิมพ์ 15 ไปนะคะ แล้วเราก็กด add ได้เลยค่ะ ค่ะ เซลล์ต่อไปนะคะคือเซลล์ A8 ค่ะทำเหมือนกันค่ะ เลือกเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ 15 แล้วก็กด add ได้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นก็เป็นเซลล์ A9 ค่ะ เราจะใช้เครื่องหมายเท่ากับนะคะ แล้วเราก็จะใส่เลข 500 ไปค่ะ เพราะว่าโจทย์เราบอกว่าวัตถุดิบที่ซื้อนะคะ ต้องเท่ากับทั้งหมด 500 ชิ้นค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ติ๊กไปที่ make unconstrained variable non-negative นะคะ เพื่อไม่ให้ค่าติดลบ ค่ะ แล้วเราก็เลือกตรง solving method นะคะ เป็น simplex LP ให้เป็นสมการเส้นตรงธรรมดาค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาจะขึ้นว่า solver found a solution นะคะ คือหาคำตอบเจอแล้ว เราก็กดโอเคได้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้เป็นคำตอบว่าเรานะคะจะต้องใช้จำนวนวัตถุดิบของจากแต่ละซัพพลายเออร์กี่ชิ้นค่ะ ค่ะ แล้วก็จะได้คำตอบออกมานะคะว่าต้นทุนที่ต่ำที่สุดคือเท่าไหร่ค่ะ ค่ะ ดูตัวอย่างถัดไปนะคะ เราจะหาจำนวนวัตถุดิบที่ซื้อกับซัพพลายเออร์แต่ละเจ้านะคะ ที่ใช้เวลาผลิตต่ำที่สุดนะคะ โดยต้องซื้อจากซัพพลายเออร์2และซัพพลายเออร์3เจ้าละ 15 ชิ้นเหมือนโจทย์ข้อแรกนะคะ แล้วก็จำนวนทั้งหมดจะอยู่ที่ 500 ชิ้นเหมือนกันนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่ตัวเลขในตารางนะคะ เหมือนกับโจทย์ข้อแรกเหมือนกันค่ะ ค่ะ เราจะสมมุตินะคะว่าจำนวนวัตถุดิบจากซัพพลายเออร์1นะคะ เท่ากับ 555 ชิ้น จำนวนวัตถุดิบจากซัพพลายเออร์2นะคะ เท่ากับ 30 ชิ้น จำนวนวัตถุดิบจากซัพพลายเออร์3เท่ากับ 20 ชิ้นนะคะ จากนั้นเราจะหาทั้งหมดโดยใช้ sum ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะหาเวลาที่ใช้ในการผลิตนะคะ โดยใช้เวลาเฉลี่ยจากซัพพลายเออร์1นะคะ คูณกับวัตถุดิบจากซัพพลายเออร์1ค่ะ บวกเวลาจากซัพพลายเออร์2คูณกับจำนวนวัตถุดิบจากซัพพลายเออร์2ค่ะ บวกเวลาซัพพลายเออร์3คูณจำนวนวัตถุดิบจากซัพพลายเออร์3ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะได้เวลาที่ใช้ในการผลิตทั้งหมดออกมาค่ะ กดไปที่ Data นะคะ เลือกเครื่องมือ Solver ค่ะ ค่ะ เราจะ set objective ที่เซลล์ B12 ค่ะ หลังจากนั้นเลือก min นะคะหาค่าที่ต่ำที่สุดค่ะ ตัวแปรของเรานะคะมีเซลล์ที่ A6 ถึง A8 ค่ะ ข้อจำกัดนะคะ เราก็จะ add เข้าไปค่ะตามโจทย์นะคะ Supplier 2 และ 3 อย่างต่ำนะคะ 15 ชิ้นก็คือเซลล์ A7 นะคะมากกว่าหรือเท่ากับ 15 ค่ะ กด add ได้เลยค่ะ เซลล์ A8 นะคะมากกว่าหรือเท่ากับ 15 ค่ะ add เข้าไปเลยค่ะ เซลล์ A9 นะคะทั้งหมดนะคะจะอยู่ที่ทั้งหมด 500 ชิ้นนะคะ ก็จะใส่เครื่องหมายเท่ากับแล้วก็กด add ได้เลยค่ะ ค่ะ กดติ๊กที่ make uncertain variable non negative เหมือนเดิมนะคะ เพื่อไม่ให้ค่าเป็นติดลบนะคะ แล้วก็เลือก simplex LP เหมือนเดิมค่ะ กด solve นะคะเราจะได้ solver found a solution ก็คือหาพบแล้วนะคะ แล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะได้คำตอบออกมาเลยนะคะว่าเรานะคะจะต้องใช้วัตถุดิบจำนวนกี่ชิ้นของแต่ละซัพพลายเออร์ค่ะ แล้วก็จะได้เวลาที่ต่ำที่สุดหรือน้อยที่สุดออกมาค่ะ